ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เมื่อจะข้ามถนน ก็ต้องข้ามตรงทางข้ามหรือทางม้าลายเสมอ แต่ทำไม เมื่อข้ามถูกที่แล้วก็ยัง ถ้าคุณยังไม่หยุด แล้วใครล่ะ ที่จะหยุดอุบัติเหตุเหล่านี้ มาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปกับพวกเรา Stop for Step
เออเออ
โอ้
เปิดภาพมา
แดง
อันอันนั้นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมของสิ่งที่เราได้เห็นกัน
น่ากลัว
ผมขอบอกนิดนึงว่ามีโครงการ Campus Challenge สองพันสิบห้า โดย โตโยต้าถนนสีขาว เรารู้สึกนะภาคภูมิใจมากที่ Toyota นะฮะนำเสนอไอเดียนี้ออกมาให้น้องๆหลายคนได้ช่วยกันคิดค้นแคมเปญได้ช่วยรณรงค์ให้คนใช้ท้องถนนอย่างปลอดภัยเช้านี้เรามี สองทีม
ค่ะ
ใช่
ที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ ทีมแรกชื่อว่าทีม
ใช่ค่ะ
On the Road
On the road
นะครับอรุณสวัสดิ์ครับ
On the Road เนี่ยเป็นทีมชนะเลิศจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
สวัสดี ชนะเลิศสวัสดีค่ะ แล้วน้องๆ for you
และทีมรองชนะเลิศ
For you จาก
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นรอง
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ้ยทำดีอ่ะ
โอ๊ยทำไมเกษตรศาสตร์ทั้งคู่เลยล่ะ
เก่งไง
เป็นเพื่อนกันปะอันนี้ถามความจริง
หรือว่าหรือหรือว่าเกษตรศาสตร์เขาชนกันบ่อยหรือยังไงเลยรณรงค์ได้ฮะ
อันนี้รุ่นพี่ครับอันนี้รุ่นน้องใช่
เอาฝั่งนี้รุ่นพี่
อ๋อ รุ่นน้อง
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
นะ
เออแต่ว่าเกษตรศาสตร์ก็อยู่แยกที่แบบ รถพลุกพล่านมากเลยนะ
นี่ต้องบอกว่าทั้งทั้งสองทีมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฝ่าฟันกว่า
อืม
ห้าร้อย ทีม จริง ในข้อมูลเนี่ยห้าร้อย กว่าทีมที่สมัครกันมาจากทั่วประเทศนะต้องขอขอแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะทั้งสองคนเลยทั้งสองทีม
กับทั้งสองทีมตอนตอนที่โตโยต้าเนี่ยประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยพวกเราตัดสินใจเอาเลยไหม
ก็คืออย่างโครงการนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วครับผมแล้วเราก็น่าสนใจเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเป็นโครงการที่มันทำให้วัยรุ่นได้มาแบบทำอะไรเพื่อสังคมดีเนาะแบบเป็นการรณรงค์เพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็คือมันมันตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าคนจะสมัครเยอะขนาดนี้ไม่คิดว่าแบบพอเข้ารอบแล้วแบบเฮ้ยมันยากขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้เราก็แบบพอเข้ารอบมา
ค่ะ อือหือ
ยี่สิบ ทีมครับทางโตโยต้าก็ให้งบเราไปรณรงค์จริงด้วยในมหาวิทยาลัย แล้วก็เราก็ต้องโหทำจริงประมาณเดือนกว่าเลย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
อืม
คัดมาอีกเพื่อได้รับรางวัลในวันนี้
ที่
อันนี้พี่
ครับผม
ที่ทำนี่ทำอะไรบ้างอะ
พี่ขอพี่ขอนอกคำถามนิดนึงพวกเราเรียนคณะอะไรคณะเดียวกันหมดเลยปะ
ครับผม เรียนคณะบริหารครับภาควิชาการตลาดกัน
บริหาร
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
เออทำไมบริหารทำได้ดีขนาด
เหมือนกัน
เดี๋ยวนะที่ที่น้องบอกว่าลงมือทำจริงนี่คือทำอะไรบ้าง
นี้อ่ะ
โอ้โหคืออย่างอย่างของพวกเราเนี่ยเราทำจริงแม้กระทั่งแบบทาทางม้าลายด้วยตัวเองเลยครับ
ค่ะ
อ่
ผมแล้วก็
อืม
า
ทำป้ายต่างๆ ให้คนหยุดรถทำป้ายสอดแทรกตามในคณะอะไรต่างๆเนี่ยหลายอย่างเลยครับผม
ค่ะ แล้วเห็นว่าเอ่อกลุ่มเป้าหมายของเราคือวัยรุ่น
อืม
ใช่ไหมคะเพราะอะไรถึงเป็นวัยรุ่น
ใช่ครับผมเพราะว่า เพราะว่าในการรณรงค์ครั้งนี้ก็เขาเหมือนให้เน้นไปที่การทำการรณรงค์ในมหาวิทยาลัยก่อนครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าวัยรุ่นเราเนี่ยรู้จักเกี่ยวกับความปลอดภัยอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยพออนาคตไปเนี่ยพวกเราก็เชื่อว่าจะสามารถส่งผลที่ดีต่อสังคมอย่างแน่นอน
ก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเนาะมี
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์เราพูดถึงคอนเซ็ปต์กันหน่อยดีไหมเพราะ
จิตสำนึก
เออ
ว่าบางคนที่ดูอยู่อาจจะไม่ทราบว่าตกลงให้โจทย์ยังไง
อืมอย่างอย่างอย่างทีมหนูได้โจทย์มาว่ายังไงคะ
อ่าเขาให้โจทย์
ก็คือเป็นเป็น
โจทย์เหมือนกันไหม
มาเหมือนกันใช่
โจทย์เดียวกันหมดเลย
โจทย์เดียวกันว่า
เหมือนกันเลย
อยู่ที่ก็การ
อืม
ค่ะคือให้
วิเคราะห์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะให้เกิดการเอ่อรณรงค์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหมู่วัยรุ่นและนิสิตนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ปัญหาที่เราเจอคืออะไรบนท้องถนนก็คือขับรถไม่ไม่มองทางม้าลาย
วัยรุ่นขับรถเร็ว
คือจะมีหลายปัญหาเลยครับขึ้นอยู่กับว่าทีมไหนจะหาประเด็นปัญหาไหนแล้วสามารถเจาะได้ตรงจุดครับ
วิเคราะห์ยังไง
ปัญหาใหญ่สุดของบ้านเราคืออะไร
อืม ปัญหาใหญ่สุดที่สุดคือ
ผมคิดว่าของบ้านเราเนี่ยก็คือ
เรื่องรถไม่ยอมหยุด
ใช่เพราะว่า
รถไม่หยุด
ใช่ครับผมมันมันดูเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวทุกคนนะครับ
ใช่
ค่ะ
ว่าแบบเราทุกคนก็ต้องมีโอกาสข้ามทางม้าลายอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แต่ว่ารถเนี่ยเขาบางคนเขาแบบเหมือนเราสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กว่าต้องข้ามทางม้าลายนะแต่ว่าเราใช่แต่ว่าเราไม่ได้บอกกับเขาว่าแบบรถต้องหยุด
เออแล้วเขาไม่หยุด รถชอบคิดว่าอะไรรู้ป่ะ คนขับรถชอบคิดว่า คนต้องหลีก
ถูกต้อง
ใช่
ใช่ไหมคนชอบคิดอย่างนี้
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกผมผมผมการันตีว่าเวลาคุณข้ามทางม้าลายคุณต้องระวังรถ
ใช
เออ
เพราะว่าที่อื่นเนี่ยคุณสามารถก้าวลงไปยังทางม้าลายแบบมั่นใจว่ารถจะต้องจอดแต่
่ ใช
เออ
ของเราพอ่ก้าวลงไปแล้วต้องถอยกลับมา
รู้ว่าอันนี้กิฟจะเล่าประประสบการณ์ของตัวเองกิฟเป็นคนข้ามถนนไม่ค่อยเป็นก็เลยจะต้องพยายามอยากจะข้ามทางม้าลายแล้วเคยเดินกับเพื่อนแล้วจะข้ามแล้วแบบมึงไม่ต้องกลัวอุ้ยขอโทษบอกเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาต้องหยุดเพื่อนบอกนี่ประเทศไทยเขาไม่หยุดหรอกแกต้องเดินกลับมากิฟบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวชนตรงนี้เดี๋ยวเขาจ่ายตังค์เราอ๋อแกตายก่อนเลยอยู่ตรงนี้
เออ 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 แล้วไม่รู้เป็นอะไรรถที่บ้านเรานี่คือพอยิ่งเห็นทางม้าลายนี่ชอบเหยียบให้เร็วขึ้นคือเหมือนต้องเอาชนะคนให้ได้อะใช่ไหมฮะ
โอ้ รีบไปไง รีบไปเออ
อืม
ดังนั้นเวลาสองทีมได้โจทย์นี้ไปเนี่ยเอาทีมแรกก่อนดีกว่า on the road
เอา on the road
ครับ
ค่ะ
คอนเซปต์
ตั้งโจทย์ยังไง
ทั้งหมดที่คิดมาทำยังไงถึงตีโจทย์ได้ชนะใจกรรมการชนะใจ
ก็
อัน
คน
เราได้มีการ
นี้ชนะใช่ไหม
ครับผม
ใช่
อ่า
เราได้มีการเนี่ยลงไปหาปัญหาที่แท้จริงว่าทำไมรถถึงไม่หยุดแล้วก็ปัญหาว่าคนเนี่ยไม่ยอมข้ามตรงทางม้าลายด้วย
ครับ
ค่ะ
คำตอบคือ
ค่ะ
ก็คือคนเนี่ยขับรถเร็วจนที่เขาไม่สามารถชะลอได้เพราะ
อือ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการสื่อสารให้เขาเนี่ยชะลอแล้วก็ให้ให้หยุดตรงทางม้าลายครับ
หือ
โดย
ค่ะ
อืม
การ
โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์บริเวณหน้าคณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
อืม
ครับนอกจากนั้นเราก็คือเราใช้สื่อต่างๆที่เรียกได้ว่าเป็นสื่อในชีวิตประจำวันของนิสิตทุกคนนะครับไม่ว่าจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหน้าจอเดสก์ท็อปอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะมีการแบบทำหน้าจอเป็นเกี่ยวกับแคมเปญของเราให้เขาแบบรับรู้ไปในตัวนะว่าคุณต้องหยุดรถตรงทางข้ามแล้วก็คุณต้องข้ามถนนตรง
อืมอืมอืม อืม
อือหือ
ทางม้าลายนะแล้วก็รวมถึงในห้องน้ำอะไรอย่างนี้เราสอดแทรกทุกที่เลยครับเรียกได้ว่าในช่วงที่รณรงค์ของเราก็นิสิตคณะบริหารก็จะหลอกหลอนกันไปเลยทีเดียว
ข้อ
อืม
ครับผม
ข้อความไหนที่ที่โดนใจเขามากที่สุดหมายถึงว่าหลอนเขาจนเขาจำไปใช้เลย
ก็สำหรับนั่นก็คือข้อความชื่อแคมเปญของเราเลยครับคือ Stop for Step นั่นเอง
ค่ะ
Stop for step แปลเป็นไทยคือ
ใช่ หยุดเพื่อก้าวครับ
หยุดเพื่อก้าว
หยุดเพื่อก้าว
หยุดเพื่อก้าวค่ะ
ใช่ครับผม
อืมอืม
อันนี้คือคอนเซปต์ของทาง On the road
ของค้าง
ใช่
แล้ว
และ
ครับ
แล้วทางทีม
และเราและเราวัดได้ไงว่ามันเห็นผลจริง
คือเราก็ได้มีเหมือนตอนแรกก่อนการรณรงค์ครับเราก็ได้มีการเก็บสถิติไว้แล้วนะครับโดยการตั้งกล้องแล้วก็ดูเลยว่าคือตอนแรกเนี่ย มันมันไม่มีทางม้าลายเลยครับ คนก็ข้ามสเปะสปะกันหมดก็ไม่มีรถหยุดให้อะไรเลยใช่
มั่วไปหมด
อืม
อืม
แล้วพอพอหลังจากที่เราทำอะครับ เราก็จะเห็นเราก็จะถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูเลยครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับ
อืม
งั้นคนที่
ค่ะ
เออเจ๋งเนาะ
เปลี่ยนก็คือคนขับถูกไหมฮะ
ทั้งคู่เลยครับ ทั้งทั้งทั้งคนขับแล้วก็คนที่เดิน
คนข้าม
คนที่ข้าม
ข้ามด้วย
อือหือ
อ่า
ด้วย
ค่ะ มาคอนเซ
อ่า
อืม
ปต์ของทีม for you บ้าง เป็นยังไงบ้างคะ
for you บ้างค่ะคอนเซ็ปต์เป็นไงคะ
ครับ ครับเราได้รณรงค์การไม่จอดรถ
ค่ะ
ในบริเวณที่ห้ามจอดนะครับ หน้าคณะบริหารธุรกิจของเราครับ
อืม
โดยการใช้เซ็นเซอร์
ครับ
ครับมาตรวจจับบริเวณนั้น
อืม
ครับ
แล้วก็จะแจ้งเตือนออกมาครับ
อืม ค่ะ
ภายใต้แคมเปญ Automaton Laser ครับ
ครับ
อืมอืมอืม
อืม
คอนเซปต์ของเราจริงๆอะค่ะเพราะว่าคือเดี๋ยวนี้ค่ะคนเราชอบจอดแบบจอดไม่ดูอะค่ะว่าแบบตรงส่วนไหนไม่ควรจะจอดค่ะอย่างแบบตรงยิ่งบริเวณทางโค้งหรือซอยปากซอยอย่างเงี้ยค่ะจะ
ค่ะ จอดเออ อืมมัน
อืม
ชอบมีคนใช่ค่ะชอบมีคนมาชอบมาจอดกันแล้วก็จะคิดว่าแบบเอ้ยจอดแป๊บเดียวไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดมีรถผ่านมาหรือรถเขาจะออกไปอะค่ะเขามองไม่เห็นนะคะเขาบังกันอะไรเงี้ยสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
อันตรายอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อ
อืม
ซึ่งมันส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ได้เยอะมากนะคะแบบถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์ระหว่างที่เขากลับรถไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมีรถจอดบังอยู่อะค่ะถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งขับมาเร็วอย่างเงี้ยก็ชนกันได้อะค่ะ
ืม อ่าอ่า ค่ะ
กลไกของทีมเราคือใช้อะไรนะ
เออ
ใช้เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ค่ะใช่
ตั้งตรงไหนยังไงฮะ
เซ็นเซอร์
ตรง ตรงพื้นที่ห้ามจอดเนี่ยครับ
ตรง ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้เลยตรงหัวมุม
พอตั้งเสร็จปั๊บมันจะดังติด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 
เมื่อมีรถรถมาจอด
คือถ้ามีมาจอดอะค่ะจะดัง
อ๋อ
เออไฮเทคมาก
อุ้ยอย่างนี้กทมทำไมไม่ติดเซ็นเซอร์ไว้ทุกทุกขนแห่งเลยที่ห้ามรถจอด
ใช่ครับ
งบประมาณไง
มันงบไงมันเรื่อง
งบ
อุ้ย
ของงบ
ประมาณ
มันนิดเดียวเองงบเซ็นเซอร์แพงไหมเซ็นเซอร์
ประมาณตัวละประมาณหมื่นหนึ่ง
มานะ
ตัวละหมื่น
It's okay คุณรู้ไหมว่าค่าไฟที่เขาจะถอยหลังมันกี่ล้าน
เออ
เออไม่ขอแนะนำจริงๆกทมหรือว่าประเทศหรือรัฐบาลควรจะต้องฟังเด็กๆดูโครงการแบบนี้ที่โตโยต้า
ใช่
ค่ะ
นำเสนอเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์จริงๆ
และเห็นว่าได้ผลเกินความคาดหมายด้วยใช่ไหมคะ
จริง เออ
ใช่ครับรวมถึงอย่างไอตัวไวรัลที่เมื่อกี้ที่เปิดไปตอนต้นรายการ
ยังไงเอ่ย
ค่ะ
เนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของแคมเปญของเราเหมือนกันครับ เพราะว่าการที่เราจะสื่อสารให้คนหยุดรถบริเวณทางข้ามเนี่ยเราก็เลือกช่องทางออนไลน์นี่แหละครับเพื่อจะได้สื่อกว้างขวางเลยนะครับ
อืมอืม
เพื่อให้เขาได้รู้กัน
อืม
โดยที่เราแบบได้นำมุมที่หลายคนคงไม่ได้นึกถึงมาก่อนนะครับ ว่าคือหลายคนก็คงนึกว่าต้องข้ามลงทางม้าลายแค่นั้น แต่ว่าหลายคนยังไม่เคยได้นึกว่าเราเนี่ยต้องหยุดรถก่อนนั่นเอง
ค่ะ
เออโตโยต้าดีเนาะสร้างโครงการแบบนี้ออกมาให้
อืม
อืม
เด็กๆได้ใช้แบบสมองกันแข่งกันคิดแล้วก็ช่วยเหลือทุกคน
อืม
แล้วก็มาสอนผู้ใหญ่ในสังคมด้วยนะ
ช่วย
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ คือบางทีมันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่หลายๆคนมองข้ามไปมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แบบเอาหน้าไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่างเงี้ยปลูก
นี่นี่คือสิ่งที่พวกเราอยากจะเห็นนะครับผู้สนับสนุนดีๆอย่างโตโยต้าเนี่ยที่คิดโครงการที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยออกไอเดียแข่งกันอย่างเต็มที่และผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันทำให้พวกเราเองอย่างเนี่ยผมกิฟต์แล้วก็ธัญญาพูดตรงเราตระหนักเห็นแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็จะรู้สึกอึ้งอึกอึกอึกบ้างอย่างนั้นผมเชื่อว่า
อืม ใช่มันเป็นประโยชน์นะ
โตโยต้าทำให้หลายคนในเช้าวันนี้จะต้องคิดอีกทีเมื่อคุณจอดในที่ที่ผิดห้ามจอดหรือแม้กระทั่งทางม้าลายผมเชื่อว่าโตโยต้าเช้าวันนี้ทำให้ผู้ขับขี่บนท้องถนนหลายคนแทนที่จะเหยียบตอนเห็นทางม้าลายเขาตัดสินใจหยุด
อืม เนี่ยเช้าเนี้ยพอดูเสร็จตอนแรกกำลังจะออกจากบ้านแล้วกะเหยียบเต็มที่
เออ
อ่ะเดี๋ยวช้าหน่อยก็ได้ เดี๋ยวรอก็ได
เออ บางทีมันต้องมีแคมเปญเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยที่จะเริ่มกระตุ้นให้สังคมคิด
้อย่างเงี้ย เออ ใช่
และพี่เชื่อว่ากับไอเดียของพวกคุณเนี่ยประเทศนี้จะต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมที่มาร่วมรายการกับเราด้วย
อืม ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย